นิทานเรื่อง ชาวนากับงูเห่า การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวนาผู้ใจดีคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ เขาทำงานหนักทุกวันเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวของเขา วันหนึ่งในขณะที่ชาวนากำลังเดินผ่านทุ่งนา เขาพบงูเห่าตัวหนึ่งที่นอนตัวแข็งทื่ออยู่ในหิมะ งูเห่านั้นเกือบจะตายเพราะความหนาวเย็น ชาวนารู้สึกสงสารงูเห่าและคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสรอดชีวิตถ้าได้รับความอบอุ่น เขาจึงอุ้มงูเห่าขึ้นมาและใส่ไว้ในเสื้อโค้ทของเขา งูเห่าได้รับความอบอุ่นและเริ่มฟื้นคืนชีพ เมื่อมันกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง งูเห่ากลับไม่แสดงความขอบคุณ แต่กลับกัดชาวนาที่ช่วยชีวิตมัน ชาวนารู้สึกเจ็บปวดและตกใจมาก เขาถามงูเห่าด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง ข้าได้ช่วยชีวิตเจ้าแต่เจ้ากลับทำร้ายข้า ทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้ งูเห่าตอบด้วยเสียงเย็นชา ข้าเป็นงูและมันเป็นธรรมชาติของข้าที่จะกัด นั่นคือสิ่งที่ข้าทำไม่ว่าใครจะช่วยชีวิตข้าหรือไม่ก็ตาม ชาวนารู้สึกเศร้าใจมาก แต่เขาก็เข้าใจว่านิสัยที่แท้จริงของบางสิ่งบางอย่างไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แม้ว่าจะได้รับความกรุณาหรือความช่วยเหลือ สุดท้ายชาวนาได้พยายามกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆ แต่พิษจากงูเห่านั้นได้ทำให้เขาอ่อนแอลงและเสียชีวิตในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทำความดีและการแสดงความกรุณาเป็นสิ่งที่ดี แต่เราควรระมัดระวังและรู้จักธรรมชาติของสิ่งที่เราช่วยเหลือ บางครั้งความกรุณาอาจไม่ได้รับการตอบแทนด้วยความกรุณาเสมอไป หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกเพลิดเพลินและข้อคิดดีๆ จากการรับชมนิทานเรื่องชาวนากับงูเห่านะคะ